สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ และวันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารต่างๆ ของลูกชายลีโอ มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย และก็จบลงไปอย่างสนุกสนานสำหรับคิวงานล่าสุดของลูกชายลีโอ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่จังหวัดสมุทรสงครามที่ผ่านมานะครับ และงานนี้นะครับแฟนๆของลูกชายลีโอ ตามไปให้กำลังใจกันแน่นเหมือนเดิมนะครับ และงานนี้ปังมากเลยทีเดียวสำหรับแฟนๆท่านใดที่ได้ไปมอบมาลัยสวยๆ ปีกนกสวยๆจากแฟนๆทุกท่านนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ โดยคุณแม่นะครับได้โพสต์ถึงลูกชายนะครับ โดยระบุข้อความว่าบ่ายสองขึ้นไปปลุกลูกได้ยินเสียงลูกตะโกนบอกมาว่า แม่ครับกำเดาโอไหลอีกแล้ว ทำให้แฟนๆหลายท่านนะครับ ต่างเป็นห่วงลูกชายลีโอ และเข้ามาให้กำลังใจลูกชายลีโอ หลายท่านเลยทีเดียว และตั้งข้อสงสัยว่าน่าจะเป็นเพราะฝุ่น PM สองจุดห้า ที่ทำให้น้องลีโอ แพ้ฝุ่น และในช่วงนี้นะครับ น้องลีโอก็มีงานติดต่อกัน อาจจะทำให้พักผ่อนน้อยอีกด้วยนะครับ บวกกับฝุ่น PM สองจุดห้า นั่นก็คือสาเหตุสำคัญ อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียง กับระบบทางเดินหายใจ อาจจะแสบคอ และคายคอ และด่านแรกที่รับบทหนักก็คือโพรงจมูก เพราะต้องสูบดมทุกวัน เลยทำให้กำเดาไหลนั่นเองนะครับคุณผู้ชม และแฟนๆหลายท่านนะครับ ต่างเป็นห่วงลูกชายลีโอ มากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เพราะมลพิษทางอากาศในเขตกรุงเทพและปริมณฑล อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ปลอดภัยอย่างไรก็ตามนะครับ จะต้องไม่ประมาท และดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ โดยการใส่แมส จะเป็นการช่วยและหลีกเลี่ยงนะครับ สถานที่ที่มีฝุ่นเยอะๆ เป็นห่วงทุกคนนะครับ และงานนี้นะครับลูกชายลีโอ ก็ไปมอบความสุขให้กับแฟนๆทุกท่าน ถึงแม้จะมีอาการกำเดาไหลก่อนหน้านี้นะครับ ที่คุณแม่ได้แจ้งข่าวไว้บนข้างต้น และจบลงอย่างสวยงาม โดยน้องลีโอนะครับ ได้ออกมาโพสต์ และระบุข้อความว่า ขอบคุณ ท่านเจ้าภาพ และชาวจังหวัดสมุทรสงคราม แม่แม่แฟนคลับทุกท่าน สนุกและอบอุ่นมากๆเลยครับ และนี่ก็คือโพสต์ล่าสุดของลูกชายลีโอ และในวันนี้นะครับ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ลูกชายลีโอ ก็ยังมีงานต่อนะครับ โดยจะเป็นงานปิด และแม่เพนนะครับ ได้ระบุข้อความก่อนหน้านี้ว่า ถึงบ้าน รีบพักผ่อนนะเมง พรุ่งนี้ทำงานเช้าต่อเย็น งานปิด คือข้อความจากแม่เพนที่เป็นห่วงลูกชาย และสำหรับงานปิดในวันนี้นะครับคุณผู้ชม รอชมในไลฟ์สดจากแม่เพน ได้เลยนะครับ และต่อมานะครับ เรามาดูข่าวดีจากการแจ้ง จากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กและงานนี้นะครับก็จะเป็นงานที่แฟนๆของทุกศิลปินจะต้องไม่พลาดนะครับ ใน Network Check In ฟินเวอร์โดยลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ จะพาแฟนๆของศิลปินทุกท่านไปเช็คอิน ที่ตลาดน้ำวัดลำพญาจังหวัดนครปฐมและจะได้ชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดัง ฟรีนะครับงานนี้ อาทิเช่นจ่อยรวมมิตร ลีโออาทิตย์ เต้วสันต์ เอนภัสสรซึ่งจะตรงในวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคม ซึ่งจะเริ่มในเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป และแฟนๆทุกท่านนะครับ เตรียมตัวให้พร้อม และไปจอยกัน ฟรีตลอดงานนะครับ และนี่ก็คือการแจ้งข่าวดีล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ และอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลในเรื่องสุขภาพเป็นห่วงทุกคนนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่และฉับไวทุกวัน ก็สามารถติดตามได้ใน NSP 198 นะครับ และขอขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ